สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคำตอบให้กับใครหลายๆคนนะครับที่ มีคำถามกันเข้ามาว่าการเลี้ยงแหนแดงควรจะเลี้ยงในสภาพอากาศแบบไหนนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง Loyสวนหลังบ้านด้วยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับแหนนะครับที่ผมเลี้ยง ที่นี่นะครับ ผมเลี้ยงเรียนตามตรงเลยว่าผมเลี้ยงกลางแดดเลยนะครับ ซึ่งสภาพอากาศที่นี่นะครับ ตอนกลางคืนนะครับจะหนาวนะครับตอนกลางวันเนี่ยร้อนจัดนะครับซึ่ง หลายคนก็ มีคำถามกันเข้ามาว่า แหนควรจะเลี้ยงในสภาพอากาศแบบไหนนะครับมีหลายคนบอกว่า เลี้ยง ในที่ร่มนะครับ มีหลายคนบอกว่าเลี้ยงในแดดรำไรนะครับ แต่ผมขอเรียนตามตรงเลยนะครับว่าที่นี่เราไม่ได้ เลี้ยงกลาง ที่ที่ร่มหรือว่าแดดรำไรนะครับ สังเกตไหมครับว่าตอนนี้นะครับเกือบสี่ โมงเย็นหรือว่า สิบหกนาฬิกานะครับ อากาศร้อนมากนะครับ ตอนกลางคืนจะหนาวตอนกลางวันแดดจะจ้านะครับ ก็เริ่มตั้งแต่เก้าโมงจนถึง สี่โมงครึ่งเนี่ยแดดจะจ้าตลอดนะครับ สำหรับบ่อนี้นะครับผมได้ช้อนออกเมื่อเมื่อวานนะครับ ผมก็เหลือไว้บางๆนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผมได้ หว่านขี้วัวลงไปนะครับ การเติบโตของแหนที่นี่ถือว่าดีมากนะครับ ให้ทุกคนสังเกตนะครับว่าการเติบโตดียังไงก็คือ ดูจากตัวแหนนะครับจะซ้อนกันเป็นชั้นๆนะครับ แหนที่นี่เติบโตได้ดีนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับหนึ่งก็คือแดดมีผลต่อการเจริญเติบโตนะครับเพราะว่า โดยปกติเนี่ยจอกแหนโดยทั่วไปตามธรรมชาติเนี่ยเขาจะ ชอบแดดอยู่แล้วนะครับ สังเกตว่านะครับว่า ซ้อนกันเป็นชั้นๆนะครับนั่นก็หมายความว่าเขา มีการเจริญเจริญเติบโตได้ดีนะครับลิ้นพันกันแล้วนะครับ อันนี้บ่อที่สองนะครับ อันนี้ก็ช้อนเก็บเมื่อสองวันก่อนนะครับ ตรงกลางนะครับ จะมี แหนที่ ซ้อนกันขึ้นมานะครับพอดีมันมีปลาหมอชุมพรใส่ลงไปด้วยนะครับ ปลาหมอชุมพรเป็นสัตว์กินเนื้อนะครับ อ่าเป็นปลากินเนื้อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหนเขาไม่กินนะครับ อันนี้คือบ่อที่สามนะครับที่ผมได้เพาะเลี้ยงไว้นะครับ อันนี้สี่โมงกว่าแล้วครับ อากาศเริ่ม ออยู่เป็นที่ร่มแล้วนะครับ สังเกตนะครับว่าการเจริญเติบโตจะดีมากนะครับ อันนี้ช้อนเก็บเมื่อ สามวันก่อนนะครับ เหลือไว้บางๆ ตอนนี้ก็ เริ่มขยายเพิ่มมากขึ้นนะครับ เกือบจะเต็มบ่อนะครับ อีกสักสามวันก็น่าจะเต็มบ่อแล้วนะครับ ถ้าจะสามารถ ส่งให้กับใครได้หรือว่าลูกค้าได้นี่ก็ต้อง ให้เขาเจริญเติบโตอีกสัก สี่ถึงห้า วันนะครับ มันก็จะ โตเต็มที่นะครับ อันนี้แหนนะครับที่เลี้ยงอีกบ่อหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ช้อนเก็บเมื่อสามวันก่อนด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าดินน้ำอุดมสมบูรณ์เอ่อถ้าน้ำแล้วก็อาหารเขาสมบูรณ์เนี่ย รากของเขาจะยาวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลี้ยงต่อได้นะครับ อันนี้สี่ห้าบ่อนี้ผมเลี้ยง กลางแดดหมดเลยนะครับ ไม่มี ที่บังให้หรือว่าที่ ร่มบังแดดให้นะครับ อันนี้เลี้ยงในกล่องโฟมนะครับ อันนี้ก็สามารถเลี้ยงได้ด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้เริ่มเต็มแล้วนะครับ รอลูกค้าใจดีสั่งมานะครับ บ่อนี้ก็เลี้ยงกลางแดดด้วยเหมือนกันนะครับ นี่ครับน้ำหนักจะดีครับ เพราะว่าเต็มบ่อแล้วนะครับ รากของเขาจะยาวมากนะครับ ถ้า น้ำแล้วก็อาหารเขาสมบูรณ์นะครับ อันนี้สามารถ ไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เลี้ยงในกล่องโฟมอีกกล่องหนึ่งนะครับ ยืนยันได้เลยนะครับว่าการเลี้ยงแหนสำหรับที่นี่นะครับ เลี้ยงกลางแดดดีที่สุดนะครับ แหนจะเติบโตแล้วก็แพร่ได้เร็วนะครับ อันนี้หนึ่งบ่อสองบ่อสามบ่อสี่บ่อห้าบ่อนี้นะครับ เลี้ยงกลางแดดหมดเลยนะครับ ในกล่องโฟมก็เอาไว้กลางแดดด้วยนะครับ อันนี้จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าอันนี้คือ เลี้ยงใน ล้อ ยางรถยนต์นะครับ ให้สังเกตนะครับว่า ดอกเขาจะเล็กมากนะครับ อันนี้ไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาโดนแดดไม่ไม่เต็มที่นะครับ ดอกเล็กมากนะครับ ไม่เติบโตเหมือนกับที่แดดเมื่อกี้นะครับ เกือบทุกบ่อนะครับ อยู่ในที่ร่มนะครับ อันนี้ จะโดนแดด เพียงไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ตอนเช้านิดหนึ่งแล้วก็ตอนบ่ายแก่ๆอย่างเงี้ยครับ แดดส่อง ทางทิศตะวันตกมานะครับ ก็เลยทำให้เขาโดนแดดนะครับ ตั้งแต่เช้าจนถึง เที่ยงไม่โดนแดดเลยนะครับ ซึ่งจะต่างจาก บ่อนี้นะครับ บ่อโน้น แล้วก็อีกสามบ่อที่เรียงกันอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้โดนแดดเกือบทั้งวันนะครับ ยกเว้น หลังสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ อากาศก็จะ ร่มลงมานะครับ โอเคนะครับ ก็คงจะยืนยันนะครับ แล้วก็เป็นคำตอบให้กับหลายคนนะครับ ที่มีคำถามกันเข้ามาว่าการเลี้ยงแหนนะครับสำหรับที่นี่เนี่ย เลี้ยงกลางแดดจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็ยืนยันด้วยจาก ผลของการเจริญเติบโตของแหนที่นี่นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถที่จะ สื่อสารกันเข้ามาใต้ โพสต์คลิปนี้นะครับ ว่ามีคำถามอะไรก็สามารถ สื่อสารกันมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาคำตอบให้นะครับ ยืนยันนะครับว่าเลี้ยงกลางแดดดีที่สุดนะครับสำหรับแหนแดงนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิป แล้วก็รวมถึงกด Subscribe ให้กับช่อง Loyสวนหลังบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ